สวัสดีค่ะ พบกับผลงานพ่นสีกันร้อนหรือว่าสี ceramiccoating นะคะ หน้างานนะคะอยู่ที่โรงงานจังหวัดลำพูนนะคะ พื้นที่รวมทั้งหมด 4,000 กว่าตารางเมตรนะคะ และก็นอกจากนี้ยังมีซ่อมหลังคารั่วนะคะ บริเวณ flashing ติดกับผนังอาคารทั้งสองด้านด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการติดตั้งนะคะ ถ้าหากลูกค้าคนไหนนะคะที่ติดตามช่องของเราอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะทราบได้นะว่าขั้นตอนของเรานะคะ มีไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการฉีดล้างทำความสะอาดหลังคานะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคือการพ่นสีรองพื้นนั่นเองค่ะ สำหรับการทำกันซึมซ่อมรั่วนะคะ เราจะใช้ตัวกันซึมเป็นตัว Acrylic Polymer นะคะ เป็นกันซึมชนิดพิเศษนะคะ ใช้ซ่อมรั่วบนหลังคาโดยเฉพาะเลยนะ ทาบริเวณรอยต่อ flashing หลังคานะ 2 ด้านและรอยแตกบนผนังอาคารนะคะ ใช้ซ่อมรั่วกันน้ำ 100% นะคะ ตัวนี้ทนทานทุกสภาพอากาศและยืดหยุ่นไม่มีปัญหากับโครงสร้างอีกด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการพ่นสีรองพื้นของเรานะคะ จะใช้เป็นตัวสีรองพื้น Super Primer นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้พ่นหรือทาได้นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะระหว่างพื้นผิวกับสีกันร้อนนะคะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของสีให้มีอายุมากกว่า 10 ปีขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้สีรองพื้นของเรานะคะ ก็ยังใช้ร่วมกันกับการทาก่อนทำกันซึมและพ่นก่อนที่จะพ่นสีหลังคาอื่นๆด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนของการพ่นสีกันร้อนนะคะ สีกันร้อนของเรานะคะจะเรียกว่าสี ceramiccoating นะคะ เป็นสีกันร้อนชนิดสะท้อนความร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะพ่นจำนวน 2 รอบนะลูกค้า ก็คือให้มีความหนา 300 ไมครอนนะคะ ตัวนี้นะคะเมื่อพ่นเรียบร้อยแล้วสามารถสะท้อนความร้อนได้มากถึง 95% นะคะ ช่วยลดอุณหภูมิภายในอาคารนะคะ ได้ 3-7 องศานะคะ มีคลิปวิดีโอที่ ได้วัดอุณหภูมิใต้หลังคานะคะ เทียบกันระหว่างก่อนกับหลังติดตั้งสีกันร้อนนะคะ อุณหภูมิต่างกันถึง 12 องศาเลยนะคะ สามารถดูได้ในช่องของเราเลยนะคะ ตัวสีกันร้อนของเรานะคะ สามารถพ่นหรือทาได้นะคะ เหมือนตัวสีรองพื้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถยึดเกาะได้กับพื้นผิวทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก คอนกรีต หรืออลูมิเนียมนะคะ อายุการใช้งานก็ยาวนานและทนต่อรังสี UV นะคะ ช่วยลดปัญหาการแตกร้าวของหลังคาและผนังอาคารเนื่องจากการยืดและหดของความร้อนนะคะ ประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายในการเปิดเครื่องปรับอากาศแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ติดไฟไม่ลามไฟนะคะ ทนทานทุกสภาพอากาศ และยังปลอดภัยไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นหรือมลพิษไปปะปนกับอากาศนะคะ สีกันร้อนของเรานะคะ มีลักษณะเป็นสีอะคริลิกสูตรน้ำนะคะ จึงปราศจากสารพิษไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะของเหลวหรือแห้งเป็นชั้นนะคะ โดยการทดสอบในห้องทดลองพบว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ สีไม่ซีดจางนะคะ แล้วก็ไม่หลุดร่อน ไม่แตกร้าว ไม่แตกลายงานะคะ ไม่บวม ไม่พอง ทนต่อสารเคมีกรดและด่างนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งาน 10 ปีขึ้นไปนะคะ เมื่อมีการพ่นรองพื้นก่อน 1 รอบนะคะ สำหรับสินค้าที่ใช้ใน ขั้นตอนของการทำงานนะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีกันซึม Acrylic Polymer ใช้ซ่อมรั่วนะคะ ตัวสีรองพื้น Super Primer นะคะ และตัวสีกันร้อน Ceramic Coating นะคะ มีจำหน่ายนะคะ สามารถติดต่อมาได้โดยตรงหรือช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านส้ม บ้านน้ำเงิน หรือต่อต่อนะคะ ติดต่อมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะชมผลงานเพิ่มเติมสามารถดูได้ในช่องของเราเลยนะคะ มีผลงานมากมายนะคะ ทั้งงานซ่อมหลังคารั่ว พ่นสีหลังคาใหม่ และพ่นสีกันร้อนนะคะ สนใจงานบริการสามารถติดต่อเรามาได้โดยตรงตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดผลงานดีๆของเรานะคะ โปรดกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ